โชเคระ เป็นปีศาจของประเทศญี่ปุ่น ตัวใหญ่ ผิวคล้ำ มีสามนิ้ว และมักใช้เวลาส่วนใหญ่ซุ่มซ่อนตัวอยู่บนหลังคา โชเคระเป็นหนึ่งในปีศาจที่เต็มไปด้วยปริศนา เพราะไม่ค่อยมีใครรู้เกี่ยวกับเรื่องราวและพฤติกรรมของมันมากนัก พฤติกรรมของโชเคระนั้นก็คือ โชเคระจะปรากฏตัวทุกคืนของวันที่ หกสิบ ตามความเชื่อของศาสนาโคชิน พวกมันจะซ่อนตัวอยู่บนหลังคา พร้อมกับลอบมองเข้าไปในบ้านผ่านหน้าต่างหรือช่องว่าง เพื่อเสาะหามนุษย์ที่มีพฤติกรรมอันไม่เหมาะสม หรือเป็นคนชั่วร้าย ถ้าหากพบมันก็จะพุ่งเข้าจู่โจมด้วยความเหี้ยมโหด นอกจากนี้มีเพียงเหยื่อคนเดียวเท่านั้นที่มองเห็น อีกทั้งมันยังจู่โจมตอนเหยื่ออยู่ตอนลำพัง ทำให้น้อยคนนักที่จะได้เผชิญหน้ากับมัน ต้นกำเนิดของโชเคระนั้นมีอยู่ว่า ศาสนาโคชินเชื่อว่ามีหนอนแมลงปรสิตสามตัว หรือแมลงวิญญาณที่ชื่อซานชิ อาศัยอยู่ในร่างกายของมนุษย์ เมื่อถึงคืนวันที่ หกสิบ เมื่อเจ้าของร่างนอนหลับ พวกมันก็จะพากันออกจากร่างสิงสู่ เพื่อเดินทางไปยังสวรรค์ พร้อมรายงานพฤติกรรมของเจ้าของร่าง จักรพรรดิแห่งสวรรค์ก็จะใช้รายงานนี้ในการยืดหรือลดชีวิตตามผลของการกระทำ เหล่าคนดีมักไม่ต้องกลัวการรายงานดังกล่าว แต่กลับคนที่มีพฤติกรรมล่อแหลม หรือคนชั่วช้าหลายคน อาจพยายามหลีกเลี่ยงการถูกรายงานการกระทำไม่ดี โดยการนอนไม่หลับตลอดทั้งคืน พร้อมกับสวดมนต์ โดยเชื่อว่าการทำเช่นนั้นจะป้องกันไม่ให้ซานชิออกจากร่าง อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่าทางสวรรค์เองก็ได้เตรียมแผนสองเอาไว้รับมือกับเหล่าคนบาปหัวหมอ โดยการส่งโชเคระออกไปทำงาน พวกมันจะตามหาคนที่พยายามใช้ช่องว่างจากกฎแห่งสวรรค์ และเล่นงานเหล่าคนชั่วช้าแบบถึงพริกถึงขิงกันเลยทีเดียว